เรียนผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ ขออนุญาตบรรยายสรุป การฝึกอบรมการเรียนการสอนแบบ Active Learning เพื่อกรุณาทราบ ดังนี้ ตามที่ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ กรุณามีดำริให้จัดกิจกรรม การพัฒนาศักยภาพ ครู ต้นแบบ โดยใช้การเรียนการสอนแบบ Active Learning ซึ่งเป็นกระบวนการเรียนการสอนที่เน้นให้ผู้เรียนมีส่วนร่วม และมีปฏิสัมพันธ์กับกิจกรรมการเรียนรู้ ผ่านการปฏิบัติที่หลากหลายรูปแบบ โดยเน้นเริ่มต้นด้วยวิธีแบบตั้งคำถาม ซึ่งเป็นเทคนิคการสอนที่กระตุ้นให้ผู้เรียนจดจ่อและมีส่วนร่วมในระหว่างการเรียนรู้แบบบรรยาย และกระตุ้นให้ผู้เรียนตรวจสอบความจำ ความเข้าใจของตนในเนื้อหาที่กำลังเรียนรู้ เพื่อให้การเสริมสร้างครูต้นแบบ โรงเรียนกองทัพบกอุปถัมภ์ค่ายนารายณ์ศึกษา เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ห้วงเวลาการดำเนินกิจกรรม ตั้งแต่วันที่ สิบห้า สิงหาคม ถึงวันที่ ห้า กันยายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยเนื้อหาการอบรมมีดังนี้ อบรมเพื่อสร้างสภาวะการรับรู้ เรื่อง Growth Mindset อบรมเรื่องการคิดอย่างมีวิจารณญาณ และการแก้ปัญหา การอบรมเสริมสร้างทักษะที่จำเป็นในการพัฒนากรอบความคิด และทักษะของโรงเรียนได้ต่อไปเมื่อจบกิจกรรม การอบรมทักษะการถ่ายทำวิดีโอ และสร้างคอนเทนต์ที่น่าสนใจ สู่การนำเสนอ การพัฒนาและต่อยอดในรูปแบบต่างๆ ให้ครูรุ่นต่อไป พัฒนาศักยภาพของตนเองได้อย่างมีประสิทธิภาพ การทำเวิร์กช็อป ณ ห้องเรียนของครูต้นแบบ การวางแผน และการ Black Brief ในการเดินทางเรียนรู้ในประเทศสิงคโปร์ ด้วยการเดินทางด้วยตนเอง จำนวน สาม วัน สอง คืน โดยมีพันตรีธีรสุวัฒน์ ธรรมวรรณ ควบคุมและอำนวยการจัดกิจกรรม การเดินทางเรียนรู้ณประเทศสิงคโปร์ ผู้เข้าร่วมกิจกรรม ครูต้นแบบที่ผ่านการคัดเลือกจากผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ และผู้บริหารโรงเรียนกองทัพบกอุปถัมภ์ค่ายนารายณ์ศึกษา จำนวน สอง คน คือ หนึ่ง นายเนติธร อ่อนตานา สอง นายดนุพร พุติ กิจกรรมแรกจะต้องทำคือ การทำพาสปอร์ต โดยเดินทางไปทำพาสปอร์ต ที่กรมการกงสุล แจ้งวัฒนะ กรุงเทพมหานคร จากนั้นเดินทางต่อเพื่อไปไหว้พระทำบุญที่วัดลาดพร้าว เพื่อเป็นสิริมงคลก่อนเดินทาง การเตรียมทำวิดีโอของกิจกรรมที่เกิดขึ้น โดยในวันที่เดินทางไปกรุงเทพมหานคร และทำการเสนอให้กับทางผู้ควบคุมกิจกรรมนี้ และทำการคอมเมนต์ และให้คำแนะนำผลงานวิดีโอที่ทำขึ้น ครูต้นแบบบรรยายสรุปการเดินทางก่อนไปประเทศสิงคโปร์ให้กับพลโทณัฐวุฒิ นาคนคร ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ โดยอธิบายการทำกิจกรรม และแผนการเดินทาง รวมถึงกิจกรรมและการปฏิบัติเมื่ออยู่ในประเทศสิงคโปร์ หลังจากการบรรยายสรุป ท่านพลโทณัฐวุฒิ นาคนคร ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ ได้ให้คำแนะนำและเสริมความคิดให้กับทีมงานก่อนออกเดินทางในครั้งนี้อีกด้วย การเดินทางไปประเทศสิงคโปร์ ได้เดินทางมาถึงที่สนามบินนานาชาติดอนเมือง ในเวลา สี่นาฬิกาของวันที่ สี่ กันยายน เพื่อทำการเช็คอินเข้าสนามบิน และขึ้นเครื่องโดยผ่านสายการบินแอร์เอเชีย เมื่อถึงสนามบินชางงี ประเทศสิงคโปร์ ซึ่งเป็นสนามบินที่สวยที่สุดในโลก ได้ทำการเช็คอินที่ด่านตรวจคนเข้าเมืองตามกฎระเบียบของสนามบิน จากนั้นเดินทางออกจากสนามบินโดยรถบัส สถานที่แรกที่ไปคือเจเวล ใจกลางของเจเวล คือ Forest Valley มีน้ำตกสูง สามสิบเก้า เมตร ไหลลงมาจากกลางหลังคา ภายในสวนมีทางเดินและพุ่มไม้ หลังจากได้ชื่นชมความสวยงามของเจเวลแล้ว ก็เดินทางไปยังสถานีขนส่งสาธารณะ โดยใช้บริการรถไฟฟ้าสาธารณะใต้ดิน เอ็ม อาร์ ที ซึ่งผู้โดยสารทุกคนที่มาใช้บริการจะต้องซื้อตั๋วด้วยตนเอง เมื่อถึงสถานีปลายทาง เดินทางต่อไปยังโรงแรมที่พัก เพื่อเช็คอินเข้าที่โรงแรม Hotel Boss หลังจากเข้าที่พักของโรงแรมแล้ว ได้ออกเดินทางไปแลนด์มาร์คของสิงคโปร์ เมอร์ไลออน เป็นแลนด์มาร์คและสัญลักษณ์ของประเทศสิงคโปร์ ตั้งอยู่ภายในสวนเมอร์ไลออน ย่านมารีนาเบย์ สถานที่ต่อไปคือ Garden by the Bay ไฮไลท์คือ Super Tree Grove เป็นต้นไม้จำลองที่มีความสูง ห้าสิบ เมตร เปิดไฟเล่นแสงสี เช้าวันที่ ห้า กันยายน ได้เดินทางเข้าพบ พันเอกไทย ชาญกล ผู้ช่วยทูตทหารบกไทย ประจำประเทศสิงคโปร์ ได้ให้คำแนะนำ รวมถึงให้ข้อมูลสำคัญของชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนในประเทศสิงคโปร์ โดยครูต้นแบบได้รับข้อมูลและความรู้ที่เป็นประโยชน์จำนวนมาก จากนั้นก็เดินทางต่อไปยังตึกผังเมืองของประเทศสิงคโปร์ ซึ่งเป็นสถานที่แสดงพื้นที่อาคาร ตึก รวมถึงแบบแปลนจำลองย่อส่วนของประเทศสิงคโปร์ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน รวมถึงเทคโนโลยีในด้านต่างๆ ซึ่งจะมุ่งเน้นไปที่ ห้า เรื่องหลักๆ คือ ระบบไฟฟ้า ระบบการกำจัดของเสีย ระบบน้ำประปาที่สะอาด ระบบการขนส่งสาธารณะ และระบบสิ่งแวดล้อมที่สะอาด เมื่อทำการศึกษาดูงานในตึกผังเมืองเรียบร้อยแล้ว เดินทางมารับประทานอาหารที่บริเวณย่านไชน่าทาวน์ ซึ่งเป็นสถานที่ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นแหล่งศูนย์รวมอาหารที่อร่อยที่สุดในสิงคโปร์ ก่อนที่จะเดินทางไปต่อที่วัดพระเขี้ยวแก้ว ตั้งอยู่ในย่านไชน่าทาวน์ ที่เป็นมรดกทางประวัติศาสตร์ โดยออกแบบภายในอย่างงดงาม และจัดแสดงงานพุทธศิลป์ พร้อมทั้งบอกเล่าเรื่องราวทางวัฒนธรรม ที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ โดยมีอายุยาวนานหลายพันปี วัดนี้ซึ่งสร้างขึ้นในปีคริสตศักราช สองพันเจ็ด ได้ชื่อมาจากพระเขี้ยวแก้วด้านซ้ายของพระพุทธเจ้า ซึ่งพบในที่ฝังพระบรมศพในเมืองกุสินารา ประเทศอินเดีย และนำมาจัดแสดงไว้ณที่แห่งนี้ เป็นวัดทางพุทธศาสนาที่มีชื่อเสียงเป็นอย่างมาก ทั้งสำหรับชาวสิงคโปร์และนักท่องเที่ยว ซึ่งจะมีผู้คนแวะเวียนมาสักการะตลอดทั้งวัน และเดินทางไปย่านบูกิสสตรีท ซึ่งเป็นสถานที่ที่กลุ่มวัยรุ่นชาวสิงคโปร์นิยมมาเที่ยวที่แห่งนี้ เช้าวันที่ หก กันยายน ได้เดินทางไปที่สวนสนุก Universal Studio Singapore ตั้งอยู่ที่เกาะเซนโตซา เป็นสวนสนุกชื่อดังระดับโลก โดยใช้เวลาในการทำกิจกรรมภายในสวนสนุก พร้อมรับประทานอาหาร ก่อนที่จะเดินทางต่อไปที่โรงเรียนนานาชาติ Overseas Family School โรงเรียนนานาชาติในประเทศสิงคโปร์ ซึ่งโรงเรียนแห่งนี้เน้นรับนักเรียนที่เป็นชาวต่างชาติที่เข้ามาอาศัยในสิงคโปร์ ก่อตั้งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ด้วยจำนวนนักเรียน สองร้อย คน ปัจจุบันมีนักเรียนประมาณ สามพันห้าร้อย คน จาก เจ็ดสิบเจ็ด ประเทศทั่วโลก นับเป็นโรงเรียนนานาชาติที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในสิงคโปร์ เปิดสอนตั้งแต่ระดับเตรียมอนุบาลจนถึงเกรด สิบสอง การเรียนการสอนของโรงเรียนใช้หลักสูตร International Baccalaureate Organization และครูต้นแบบได้มีโอกาสเข้าไปชมบรรยากาศการเรียนการสอนของครูและนักเรียนแต่ละเกรดอย่างใกล้ชิด ผู้ช่วยทูตได้ทำการประสานนักเรียนหญิงไทย ซึ่งเป็นคนไทยคนเดียวที่เรียนอยู่โรงเรียนนานาชาติแห่งนี้ เพื่อทำการสัมภาษณ์ ความรู้สึกและความประทับใจในโรงเรียนแห่งนี้ด้วย
ค่ะ ชื่อภัคพรคำแพงค่ะ ชื่อเล่นชื่อการ์ตูนอยู่เกรดสิบโรงเรียน Overseas Family School ค่ะ ช่วงแรกๆก็ค่อนค่อนข้างที่จะยากเพราะว่าภาษาใหม่ด้วยอยู่ที่ไทยแล้วก็ไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ได้คุณครูมาช่วยเขาคุยกับเรามากขึ้นให้เราแบบว่า confidence ในภาษามากขึ้นแล้วเราก็เลยสามารถแบบก้าวข้ามมาจาก comfort zone ของเราหาเพื่อนใหม่ได้อะไรอย่างเงี้ย พอเรารู้ว่าเราไม่เก่งภาษาแล้วเขาก็จะพูดช้าลงแล้วก็ค่อยๆอธิบายให้เราเข้าใจค่ะเหมือนเขาก็เข้าใจเราเหมือนกัน เอ่อคิดว่าคลาสเรียนในแต่ละวันนะคะมันไม่เยอะเกินไปมันพอดีสำหรับเรา คืออย่างโรงเรียนเก่าที่ไทยอย่างเงี้ยค่ะก็แบบว่าสิบคลาสสิบใช่ต่อวันต่อวันใช่ค่ะก็รู้สึกว่ามันเยอะเกินไปแล้วเหมือนเรามันกดดันเราเกินไปแต่พอนี้มันทุกวันวันละห้าวิชาวิชาหนึ่งชั่วโมงอย่างเงี้ยค่ะมันก็โอเคพอดีใช่ค่ะ คิดว่าที่นี่ความ relax ผ่อนคลายมันมากกว่าที่ไทย ถ้าที่ไทยได้แบบว่าผ่อนคลายขึ้นอีกนิดไม่แบบเคร่งเครียดและโถมโถมเข้าไปจนเกินไปคิดว่าเด็กน่าจะ happy มากๆเลยค่ะเพราะว่าส่วนตัวมาที่นี่ก็คือ happy มากกับเรื่องการบ้านด้วยหรืออะไรด้วยเรื่องสอบด้วยอะไรค่ะมันไม่ได้เครียดจนแบบ ถึงขั้นกดดันตัวเองมากๆ
หลังจากทำการสัมภาษณ์เรียบร้อยแล้ว ก็เดินทางกลับมาที่โรงแรมที่พัก ทำการจัดกระเป๋าเดินทางกลับ และเช็คเอาท์ออกโรงแรม เพื่อเดินทางไปยังสนามบิน โดยเดินทางไปสนามบินด้วยรถไฟฟ้าใต้ดิน เอ็ม อาร์ ที จนถึงเวลาไฟล์บิน ก็ได้เดินทางขึ้นเครื่องกลับประเทศไทยโดยสายการบิน แอร์เอเชีย ทีมงานครูต้นแบบขออนุญาตจบการบรรยายสรุปแต่เพียงเท่านี้ครับ